แต่ไรครับนะปกติมาพร้อมกล่องเดิมๆสวยๆแบบนี้เคยมีราคาขึ้นไปสูงสุดนะครับ 6,000 นะครับ 6,000 5,500 นะครับนะแต่ถ้าใครพบเจอคลิปนี้ครับผมแบ่งให้ไม่ถึง 4,000 นะครับผมแบ่งให้ไม่ถึง 4,000 สวยๆเลยครับองค์ที่1นะครับ อ่ะองค์ที่2รุ่นเจ้าสัวครับ ดูครับแดงแป๊ดเลยครับพี่ๆจัดไปนะครับท่านไหนสนใจจัดไปนะครับจมูกเป็นสันนิ้วครบเลยครับรุ่นเจ้าสัวนะครับบล็อกนิยมจอขีดแดงๆปี38พร้อมกล่องนะครับ2องค์นะไม่ถึง 4,000 ครับนะชื่อดีครับโชคลาภเมตตาแคล้วคลาดค้าขายดีครับรุ่นเจ้าสัวอ้าวแล้วก็พญาเต่าเรือนหลวงปู่ทวดครับพี่ๆแกะเลยครับยังไม่เคยแกะซีนนะครับนี่คือพญาเต่าเรือนรุ่นปลอดภัยปลดหนี้นะครับหลวงปู่ทวดนะครับ เป็น พิมพ์ใหญ่รุ่นแรกของประเทศไทยนะครับผมขออนุญาตแกะเลยนะครับ เพราะยังไม่เคยผ่านการแกะนะครับขออนุญาตแกะก่อนเจ้าของท่านใหม่นะครับนะฮะเนื้อทองทิพย์หลังยันพญาเต่าเรือนครับ นะฮะ รุ่นนี้ปลุกเสกด้วยกัน4 วาระนะครับ และก็ได้หลวงปู่พัดวัดห้วยด้วนนะครับจังหวัดนครสวรรค์นะครับมาร่วมปลุกเสกด้วยครับ นะฮะ ปลุกเสกวาระที่4นะครับนิมนต์เกจิอาจารย์มาร่วมปลุกเสกนะครับ10 ท่านนะครับ หลวงปู่สนองชาติหลวงปู่พัดวัดห้วยด้วนหลวงปู่ชุบวัดวังกระแจครับโอ้โหสุดๆนะครับรุ่นนี้ครับ นี่ครับเนื้อทองทิพย์ครับรุ่นปลอดภัยครับปลอดภัยปลดหนี้ นะหลวงปู่ทวดท่านเป็นตัวแทนของความปลอดภัยแคล้วคลาดครับพญาเต่าเรือนของหลวงปู่หลิวเป็นตัวแทนของโชคลาภเมตตาค้าขายดีครับมาเข้าคู่กันครับ นะหลวงปู่ทวดนั่งสมาธิบนฐานบัวหลังช้างสามเสียนครับ นะรุ่นปลอดภัยปลดหนี้พิมพ์ใหญ่ครับเดิมๆพร้อมกล่องครับต่อโค้ด run number 803ครับ ปกติแบบนี้ครับเคยมีราคานะครับอยู่ที่ 1,500 นะครับ 1,200 1,500 ใครพบเจอคลิปนี้ผมแบ่งให้800 บาทเท่านั้นครับต่อโค้ด1โค้ด2โค้ดครับ นะ run number 803ครับ สวยมากครับสวยมากๆครับ พญาเต่าเรือนหลวงปู่ทวดรุ่นแรกพิมพ์ใหญ่ของประเทศไทยครับปลุกเสกด้วยกัน4วาระครับ วาระที่4นี่ปลุกเสกที่จังหวัดกาญจนบุรีเป็นพิธีใหญ่มากนะครับของจังหวัดกาญจนบุรีอ่ะและอีกกล่องครับ ขออนุญาตแกะเลยนะครับผมจะพูดไวหน่อยนะครับนะจะได้ไม่น่าเบื่อครับนะจะได้ดูกัน เร็วๆนะครับนะ พระเครื่องพญาเต่าเรือนทุกองค์นะที่ผมเปิดให้เช่าบูชาเนี่ยครับผมรับประกันพระแท้พี่ๆตลอดชีพเสมอนะครับ 0924191588 ครับแอดไลน์กันได้เลยโอ้โหดูครับพี่ๆนะฮะดูครับดุจดั่งทองคำนะ ดูสิครับหลวงปู่ทวดสวยมากครับนะพญาเต่าเรือนนะครับกระไหลเต็มๆครับนะปกตินะครับ 1,200 ถึง 1,500 ใครพบเจอคลิปนี้ผมแบ่งเลยครับองค์ละ800 บาท ตอก2โค้ดครับ1โค้ด2โค้ด องค์นี้ run number 307ครับ run number 307ครับ นะฮะ สวยๆครับ2องค์นะถ้าใครจะเช่าคู่ครับเช่าคู่นี้ลด จากองค์ละ800เป็น 1,600 ลดเหลือ 1,500 พอครับมา ลดแลกแจกแถมไปเลยนะครับ คู่นี้ขอ 1,500 ถ้าเช่าองค์เดียวขอ800ครับนะเจ้าสัวแบ่งให้ไม่ถึงองค์ละ 4,000 ครับสวยๆครับบอกเลยว่าสวยๆองค์สุดท้ายครับเต่าจิ๋วครับพี่ๆองค์สุดท้ายนี่เต่าจิ๋วครับ นะ เนี่ยแกะเลยครับ โอ้ยเนื้อเงินนี่พญาเต่ามังกรพิมพ์จิ๋วครับพี่ๆขออนุญาตใช้คัตเตอร์นะครับ เต่ามังกรพิมพ์จิ๋วเนื้อเงินครับ เต่ามังกรพิมพ์จิ๋วเนื้อเงินนะครับ โอ้โหเดี๋ยวผมจะซูม จิ๋วจริงๆนะครับจิ๋วจิ๋วกว่าเหรียญบาทนะครับ นะฮะจิ๋วกว่าเหรียญบาทน่าสะสมให้ลูกสาวให้ภรรยามากๆครับ น่ารักมากครับ สวยด้วยนะครับเดี๋ยวจะลงกล้องให้ชมครับ เป็นเต่ามังกรครับเป็นพญาเต่ามังกรครับนะจิ๋วจริงๆครับเห็นไหมครับสวยมากหลวงปู่หลิวพระสังกัจจายครับพญาเต่ามังกรรุ่นรวมพุทธคุณ168ครับเลขมงคล168ครับ รุ่นรวมพุทธคุณครับ นะผสมชนวนมวลสารพญาเต่าเรือนรุ่นรวมพุทธคุณปี38ด้วยครับองค์นี้คือเนื้อเงินนะครับ จิ๋วเนื้อเงินครับเคยมีนะการ